Make 'em whistle like a missile.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช anel ของเหมียวนะคะวันนี้นะคะเหมียวได้รับ แรงบันดาลใจนะคะมาจากช่องของคุณเจนนี่นะคะเดี๋ยวยังไงมันจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description box อีกทีนึงนะคะ คุณเจนนี่เขาทำเป็นตัว routine ของการบำรุงหน้าในช่วงกลางคืนนะคะจริงๆหมูก็เคยทำ skincare routine ไปแล้วให้ดูให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วเนาะแต่ว่ามันจะเป็นแบบให้ดูว่าใช้อะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่อาจจะแบบไม่ได้ใช้ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะเหมียวมีการเปลี่ยน Skincare เพิ่มมีการใช้ตัวนู้นตัวนี้เพิ่มอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะมา Update ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะอันนี้คือหมอล้างหน้าแล้วเนาะ ก็ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะหมอก็จะใช้โทนเนอร์ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนถ้า ได้เคยชมคลิปของเมลนะคะก็จะเห็นว่าเพิ่งจะหันมาสนใจในการใช้โทนเนอร์นะคะโทนเนอร์ที่หมอใช้ในวันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ Neutrogena Alcohol-Free Toner นะคะมันจะเป็นโทนเนอร์แบบที่ไม่มีแอลกอฮอล์ซึ่ง เมียวอยากได้ใช้แบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เห็นนะคะก็คือจะมีแอลกอฮอล์แต่เมียวใช้เจ้าตัว Kose ค่ะมันมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่หมูก็เลยไม่อยากจะใช้ทั้งตัวโทนเนอร์แล้วก็ตัวบำรุงที่มีแอลกอฮอล์ค่ะเพราะว่ากลัวเดี๋ยวหน้ามันจะแห้ง แบบไม่ถึงขาดน้ำมากจนเกินไปเรามาเริ่มบำรุงกันเลยอันดับแรกนะคะหมูก็จะหยอดเจ้าตัวโทนเนอร์ ใส่สำลี แล้วก็เช็ด เป็นการ recheck อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราได้ล้างหน้าได้อย่างถูกวิธีแล้วใช่หรือไม่ ก็เช็ดไปให้ทั่ว เหมียวคนไม่ทะนุถนอมเท่าไหร่อ่ะหน้าแบบเพราะปกติมันไม่เคยแบบ ใช้สำลีเช็ดเลยนะ ปกติก็คือแบบพอไอ้นี่เสร็จก็คือบำรุงเลยแต่นี่แบบพอได้ใช้โทนเนอร์แล้วก็ติดใจว่ามันก็ดีเหมือนกันเป็นการ recheck ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหมเพราะว่าแสงค่อนข้างจะสว่างอยู่ มันก็จะแบบมีสีอยู่นิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะก็จะใช้อีกด้านหนึ่งของสำลีเช็ดอีกรอบหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วหมอก็จะรอให้เจ้าตัวโทนเนอร์นะคะให้มันแห้งก่อน หลังจากนั้นอพอโทนเนอร์แห้งแล้วนะคะเหมียวก็จะบำรุงต่อด้วยตัวนี้ค่ะเป็น pre serum นะคะของ Innisfree เป็นตัว Seed The Green Tea Seed Serum ค่ะตัวนี้ก็จะมีลักษณะเป็นน้ำแต่ว่าไม่ได้เป็นน้ำเหลวซะทีเดียวก็ยังมีความขุ่นข้นอยู่ ปั๊มให้ดูถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่เคยใช้หมดใช้ทั้งหมดประมาณ2ปั๊ม ก็จะเป็นประมาณนี้สีขุ่นๆนะคะ ก็ทาไปทั่วหน้าเลย แล้วก็ทาคอด้วย ค่อนข้างจะซึมเร็วอยู่เหมือนกันนะคะไม่ช้า ใช้พัดในการช่วยนะ ก็ซึมดีแล้วนะคะก็จะต่อด้วยตัวต่อไปเลยเหมียวจะเป็นคนไม่รอให้เจ้าตัวครีมมันหรือแบบเซรั่มอะไรซึมนานนะคะเพราะว่าโมรู้สึกว่ามันแบบเสียเวลาเพราะโมก็รู้สึกว่าไอ้ตัวที่มันเป็นน้ำมันก็ค่อนข้างจะซึมเร็วอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องรอให้มันแบบซึมซาบเข้าผิวนานมากเท่าไหร่ตัวต่อไปนะคะที่จะใส่เป็นน้ำตบค่ะตัวนี้เป็นของ Kose ค่ะ เป็นน้ำตบอันโด่งดังนะคะตอนนี้ใช้ไปเหลือประมาณ เกือบครึ่งขวดแล้ว ก็จะใช้ประมาณ2หยดนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำเลย แล้วก็วอร์มมือเล็กน้อยแล้วก็แปะไปทั่วหน้า อย่าลืมเลยมาถึงคอนะ เพื่อความอ่อนเยาว์เราต้องอ่อนเยาว์ทั้งหน้าและคอ ตัวนี้ก็ซึมเร็วเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์นะเพื่อนๆสำหรับใครที่แพ้แอลกอฮอล์หมูก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเสร็จแล้วตัวต่อไปนะคะหมูก็จะลงเป็นตัวเซรั่มก่อนหน้านี้เราจะใช้เจ้าตัวนี้ เป็นอิสกินนะคะเพสที แต่ว่าพอดีว่าตัวนี้หมดแล้วเกลี้ยงบอแบ เหมียวก็เลย ยังไม่ได้ซื้อตัวเซรั่มตัวใหม่ก็เลยไปค้นหาเจ้าพวก tester นะคะที่ได้มาจากเวลาไปซื้อของนะคะก็ไปเจอเจ้าตัวนี้เป็นของ Missha ค่ะ <coughs> เป็น The Revolution Night Repair นะคะเป็นเซรั่มใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ก็เอามาใช้แทนเซรั่ม เสียงแมวข้างบ้าน ก็ตัวนี้ก็จะเป็นค่อนข้างเป็นน้ำ แต่ว่าก็มีความหนืด คล้ายๆเจ้าตัวพีเซรั่มของ Innisfree นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เหลวเท่าเพราะว่าแบบ ไม่ได้เป็นน้ำมาก อันนี้น่าจะหมดแล้วพอดีใช้มาสัก ซองหนึ่งหมูใช้ได้ประมาณ3-4 ครั้งอะเพื่อนๆก็บีบมาประมาณเท่านี้ ก็ ทั่วหน้าเหมือนเดิม ตัวนี้จะมีความ ชุ่มชื้นทิ้งไว้อยู่ หลังจากที่เราทาแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้หน้ามันนะคะ อันนี้อาจจะต้องรอให้มันซึมนิดนึง ระหว่างที่รอให้มันซึมนะคะตัวนี้ นะจะทิ้งความเหนอะอีกหน่อยนึง เดี๋ยวก็จะทา eye cream นะคะต่อเลยตอนนี้หมอใช้ของตัวนี้อยู่ค่ะ Yanhee Eye Gel นะคะอันนี้ซื้อได้ในเซเว่นเลยนะอันนี้หมอยังไม่ได้เห่อให้เพื่อนๆได้ดูเนาะเดี๋ยวยังไง น่าจะเก็บไว้เห่อของตัวเดือนสิงหาคมแต่ตอนนี้ เดี๋ยวจะมาใช้ให้เพื่อนๆดูกันก็จะเป็นลักษณะเจล ค่อนไปทางน้ำมันจะไม่ใช่เจลคงตัวนะคะเดี๋ยวหมอจะบีบให้ดู จะใช้ประมาณเท่านี้ เพื่อนๆเห็นกันไหม เนี่ยก็คือจะเป็นใช้ประมาณ1เม็ดถั่วเขียวได้มันจะค่อนข้างมันดูเป็นเจลนะคะแต่ว่ามันไม่คงตัวเพราะว่าเดี๋ยวพอดูนะ พอหมอแตะมันก็จะแตกเป็นน้ำแบบนี้ เห็นไหมเลย ก็มาทาใต้ตาเลย ทั้งสองข้างเนี่ยค่ะพอโดนเหมือนโดนผิวสัมผัสแล้วก็จะกลายเป็นน้ำ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า ก็จะทาลืมทาข้างบนข้างล่างนะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ในเซเว่นราคาไม่แพงเลย แล้วก็ตบนิดหน่อยจริงๆเขาไม่ให้ใช้นิ้วชี้เนาะหมูก็ลืมจริงๆมันต้องใช้นิ้วนาง แต่ว่าไม่ทันละ โอเค ระหว่างรอครีมแห้งซึมเข้าไปใต้ตานะคะหมูก็จะใช้ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ค่ะจะเป็นเซรั่ม สำหรับคิ้ว ของ Avance ตัวนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะก็ถือว่าใช้ได้นานเหมือนกันหมดใช้ตั้งแต่ตอนเมษานะตอนนี้เหลือประมาณ เห็นไหมเอ่ย น่าจะ เลยครึ่งขวดไปหน่อยหนึ่งแหละ ก็เอามาทาที่ขนคิ้วที่แรกหมกไม่แน่ใจว่ามันได้ผลหรือเปล่านะคะเพราะจริงๆมันเป็นเซรั่มที่ใช้บำรุงขนตาแต่ว่าเมียวอะมีขนตายาวอยู่แล้วหมกก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องขนตาเท่าไหร่ก็เลยจะมาใช้กับขนคิ้วที่มีอยู่น้อยนิดเพียงเท่านี้พอเมียวได้ไปทำ แว็กซ์ที่อนาตาเซียค่ะเขาก็แบบ รอบล่าสุดอะไรเงี้ยเขาทักมาว่าแบบใช้เซรั่มอะไรมาที่บำรุงขนคิ้วหรือเปล่าเพราะว่าดูแบบ ขนคิ้วที่อยู่ด้านหน้าค่ะมันแบบแทงขึ้นมาเยอะอะไรเงี้ยผมก็อ๋อจริงๆมันก็ได้ผลเลยเพราะว่าหัวใช้ที่แรกก็ไม่รู้ว่ามันได้ผลหรือเปล่าเพราะเราก็เห็นคิ้วทุกวันเนาะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหนก็เลยหลังจากที่เขาถามมาเงี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าตัวนี้หมดก็คงจะซื้อใช้ต่อแน่นอนเพราะว่า ช่วยขนคิ้ว ให้เจริญเติบโตได้ดีแต่มันก็ไม่ได้ยาวมากกว่าแต่ก่อนแล้วนะคะไม่ได้แบบโห ดูยาวดูแบบ ดกดำขึ้นมาอะไรเงี้ย บอกว่าคิดว่าแค่ช่วยบำรุงมันก็โอเคแล้วล่ะ มีน้อยแต่ถึงจะมีน้อยก็ขอให้มีแบบมีคุณภาพแล้วกัน ก็ทาไป ที่คิ้วทั้งสองข้าง ระหว่างที่รอคิ้วแห้งนะคะเหมียวก็จะมาลง eye cream อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นมาก่อนหน้านี้เป็นเจลเนาะจะมาลงเป็นตัวครีมตัวนี้จะเป็นของ The History of Whoo ค่ะ เป็น Jinyul Eye Cream ตัวนี้หมกก็ได้มาแถมมาเหมือนกันเพราะว่าไปซื้อของนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ ที่ค่อนข้างใหม่สำหรับเมืองไทยนะคะเพราะว่าเพิ่งจะนำเข้ามาขาย แต่ว่า หมูได้จากตอนที่ซื้อของจากเว็บไซต์ Tester Korea มาสักพักหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักเนาะก็เลยไม่ได้ใช้เงี้ยพอรู้ว่านี่มันเป็นแบรนด์ high-end ที่แบบ เราคงไม่มีปัญญาซื้อแน่ๆเลยแบบเอามาลองใช้ดูอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเนื้อ eye cream แบบค่อนข้างข้นอยู่เลย ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้ เป็นสีไข่ไก่ใต้ตา วันนี้ก็จะแบบให้ความชุ่มชื้นได้มากกว่า eye gel เมื่อกี้นี้ของยันฮี ก็จะมาลงใต้ตา แล้วก็บนตาด้วย ก็ใช้ได้หลายครั้งอยู่นะคะ แต่ส่วนใหญ่หมูจะใช้แค่กลางคืนอะไรเงี้ย กลางวันหมูก็จะใช้ eye gel ของยันฮีอย่างเดียว เพราะว่ากลัวว่ามันจะ มันมากเกินไป ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับวันนี้ เป็นตัวที่ใช้ทาก่อนนอน จะเป็นตัว Biotherm Aquasource Night Spa นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ทาก่อนนอน เป็นพวกตระกูล มาสก์แบบที่ไม่ต้องล้างออก ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเจลเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อข้างใน อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นในคลิปเหอหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะหมูก็จำไม่ได้แหละ ตัวนี้หมูก็จะใช้เป็นเจ้าตัวพายนะคะ ตักตัวครีมขึ้นมา ก็จะใช้ไม่ปริมาณไม่เยอะมาก เดี๋ยวเพื่อนๆต้องบอกว่านี่ไม่เยอะของแกเหรอ เนาะ ก็ประมาณนี้ ก็จะแต้มไป5จุดเลย อย่าลืมคอนะจ๊ะ ก็ยังเหลืออยู่ ตัวนี้ก็จะให้ความชุ่มชื้นได้จนถึงตอนเช้าเลยนะคะ แต่ว่า เรื่องสิวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ หมายถึงว่าไม่ได้ช่วยรักษารอยสิวเนี่ยค่ะ ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เกิดสิวใหม่แต่อย่างใด ก็ทาไปทั่ว ตัวนี้ใช้แล้วเห็นผลอะไรมากมายไหมโมเห็นแค่เรื่องชุ่มชื้นนะคะ เขาก็เคลมเรื่องความชุ่มชื้นอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็โอเคตอบโจทย์อะไรเงี้ย แต่ว่าราคาหมอว่าก็ค่อนข้างสูงนิดนึง กลิ่นหอมนี่นะคะ บอกว่าเขาใช้น้ำหอมอยู่พอสมควรเลย ถ้าเกิดใครแพ้น้ำหอมหมูก็ไม่แนะนำนะคะ ก็หมดแหละสำหรับ Skincare routine ในช่วงกลางคืนของเมียวนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมมาโดยตลอด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุก Subscriber นะคะ วันนี้มาไปก่อนแล้วขอลาไปนอนก่อน แล้วไว้เราพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Every time I show up, blow up.